วันนี้เราจะพาไปกินปิ้งย่าง Max Beef นะครับซูชิเนื้อนะครับแจ่วนะครับลิ้นจิ้มแจ่วอ่านี้คือ ribeye slice นะครับนี่คือซี่โครงนี่คือสันไหล่ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นเองนะฮะมาเดินหาร้านของกินที่นี่นะครับเดินวนรอบห้างสองรอบก็สรุปได้ที่ร้านนี้เลยนะครับวันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับวันนี้เราจะพาไปกินปิ้งย่าง Max Beef นะครับเป็นสหกรณ์โคขุนเนื้อไทยนั่นเองและที่นี่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวเราไปลองดูกันตอนนี้เราเข้ามาข้างในร้านแล้วนะครับบางคนอาจจะบอกว่าปิ้งย่างอีกแล้วนะครับก็ทำไงได้ครับก็เดินหลายรอบแล้ว <laughs> ก็เลยมาลงเอยที่ร้านนี้แล้วก็เป็นร้านที่ไม่ได้มาเคยกินตั้งแต่เขาปรับเมนูเป็นราคาหกเก้าเก้าเนี่ยเรายังไม่เคยมากินเลยนะคลิปล่าสุดเนี่ยไม่รู้มีหรือเปล่าในช่องแต่ว่าไปกินมานานแล้วเนี่ยสมัยที่อยู่ตรงตรงบิ๊กซีลาดดำรินะครับตอนนู้นเนี่ยนานมากๆเลยทำไมถึงมีแต่ชาบูปิ้งย่างซูชิก็ชอบแนวซูชิครับโดยส่วนตัวแล้วก็โดยส่วนใหญ่ซูชิก็จะมากับร้านปิ้งย่างไม่ก็ชาบูเมื่อเลยจะมีประมาณนี้นะฮะแล้วก็เคยทำคลิปแนวอื่นแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอะไรแบบนี้เราก็ไม่ดูกันนะครับดังนั้นเนี่ยดูไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะแล้วก็มาดูกันก่อนเลยนะฮะเมนูของที่นี่เดี๋ยวจะให้เริ่มดูก่อนว่า Max Beef เนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้มีแค่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับสาขาบางสาขาอย่างเช่นที่มอเกษตรบางเขนเนี่ยนะครับเขาจะเป็น Max Beef yakiniku ซึ่งตรงเนี้ยไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะครับก็คือเป็น à la carte นั่นเองแต่ทีนี้ถ้าจะดูเพจนะครับดูข้อมูลสาขาของที่เป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็เข้ามาดูใน Max Beef Buffet นั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เขาจะมีสองราคานะครับสามร้อยแปดสิบเก้าเน็ตคือสุทธิแล้วแต่ว่าถ้าเป็นพรีเมียมบุฟเฟ่นะครับหกเก้าเก้าเนี่ยจะบวก service charge เข้าไปด้วยนะครับโดยที่สามแปดเก้าเนี่ยนะครับเวลาเราใช้บริการต่างๆในร้านเนี่ยก็คือเราสามารถไปตักเองได้ทั้งหมดนะครับแต่อันนี้คือสามารถบอกพนักงานให้พนักงานสามารถมาเสิร์ฟให้ได้เลยนะฮะเราจะมีเวลากินทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยนาทีด้วยกันนะครับและจะเริ่มจับเวลาจากตอนที่เตามาลงนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้มาแล้วนะครับอุ่นขึ้นเยอะนะฮะ <laughs> นี่เขามีไลน์แอดตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็มาดูเมนูกันนะครับตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นเนื้อไทยในส่วนต่างๆเนี่ยครบทุกส่วนเลยเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องเนื้อเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมาที่นี่คือสายกินเนื้อเลยนะฮะแล้วก็ซี่โครงหมูก็มีนะครับแต่หมูในราคาสามร้อยแปดสิบเก้าเราก็อาจจะมีทางเลือกอื่นใช่ไหมฮะส่วนตัวเลยรู้สึกว่าจะเหมาะสำหรับการทานเนื้อมากกว่านะฮะอันนี้คือหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็จะมีเป็นสเต็กนะครับเป็นสไลด์นะครับแล้วก็จะเป็นสันนอกเป็นสเต็กเป็นสไลด์พวกนี้หมดเลยนะก็จะเป็นเนื้อที่พรีเมียมขึ้นมีกุ้งแม่น้ำมีโรซูชิมีแบบนี้ด้วยนะครับก็จะมีซูชิเพิ่มขึ้นเข้ามานั่นเองเดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มจับเวลาแล้วจริงจะบอกว่าเวลาใส่เสื้อยืดมาแบบนี้นะครับมันสบายๆแต่ว่าไอ้ไมค์ตัวนี้มันจะค่อนข้างหนักนะติดยากนิดนึงจะติดกับหมวกก็กระไรอยู่นะฮะดังนั้นถ้ามันมีแบบคว่ำเข้าไปแล้วเสียงมีปัญหานิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่จะพยายามไม่ให้มีนะก็อันนี้คืออาวุธนะครับที่เขาเตรียมเอาไว้ให้นะฮะก็จะมีเป็นจานของเราแล้วก็มีเป็นแผ่นรองจานแบบนี้นี่คือสาขาเขาทั้งหมดนะครับสาขาของ Max Beef ต่างๆนั่นเองนะก็จะมีสเต็กเฮาส์เป็นชาบูยากินิกุบุฟเฟ่แล้วก็อีสานอุ้ยอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับอ๋อมอเกษตรบางเขนนั่นเองนะฮะแล้วก็มี เป็นอย่างนี้ครับตะเกียบจะเป็นแบบนี้แล้วก็ที่คีบปิ้งนะครับแบบนี้ก็น่าจะหยิบจากตะแกรงง่ายนิดนึงแล้วก็มีกรรไกรเอาไว้ให้ตัดด้วยส่วนน้ำจิ้มที่เอามาเสิร์ฟนะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบนี้นะครับสามอย่างด้วยกันส่วนตัวรู้สึกว่าเขาทำแบรนด์ได้ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับจากแต่ก่อนที่เราเคยไปกินสมัยที่อยู่บิ๊กซีลาดดำริซึ่งนานนมกาเลมามากแล้วนะฮะก็จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับสมัยนั้นก็จะเป็นร้านแบบทึมๆนิดนึงนะฮะมาแกะตะเกียบกันชึบแต่ตรงนี้แอร์เย็นมากลมเป่านี่นะฮะมาชิมน้ำจิ้มกันนะครับอย่างแรกนะครับเขามีพวกนี้เอาไว้ให้ปรุงเพิ่มด้วยนะครับเผื่อจะปรุงน้ำจิ้มอันนี้แน่ๆเลยใช่ไหมอันนี้ค่อนข้างใสนิดนึงนะฮะเป็นน้ำจิ้มที่หวานมีความ light ๆเบาๆนะฮะค่อนข้างหวานเลยไปในทางหวานน่าจะเอาเนี้ยพวกพริกกระเทียมแบบนี้นะครับมาปรุงเพิ่มนะฮะแล้วก็ซอสอันนี้ เป็นความจิ้มสุกี้ที่มีความแซ่บนะครับเผ็ดนำเปรี้ยวนำขึ้นมาหวานตามแล้วก็ตัดด้วยเค็มตอนท้ายสุดนิดนึงส่วนนี้ก็เป็นแจ่วนะฮะคู่กับคนไทยมาช้านาน แจ่วมีความหวานกับเปรี้ยวนำเผ็ดน้อยกว่านี้นะครับนิดนึงแต่มีความแซ่บแล้วก็มีกลิ่นหอมข้าวคั่วอ่อนๆนะครับไม่ได้ไม่ได้หอมข้าวคั่วแรงมากเท่าไหร่แต่อย่างน้อยอยากจะบอกทุกคนว่าอย่างน้อยวันนี้เราก็ดั้มราคาลงมาใน rate นี้ให้ทุกคนได้แล้วนะฮะทีนี้หิวแล้วเดี๋ยวมาเริ่มจากอันนี้อย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเริ่มจากเอาเป็นซูชิเนื้อนะครับจริงๆเนี่ยด้วยเครื่องเคียงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคล้ายหรือเปล่าคล้ายปกหรือเปล่านะครับอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับตรงท็อปปิ้งนะครับแต่ว่าก็คล้ายกันมันก็คือซอสเนี้ยนะครับแต่เปลี่ยนวิธีการราดแค่นั้นเองแล้วเขาเสิร์ฟคู่กับขิงดองนี้มานะครับเดี๋ยวเราเริ่มชิมนี้ก่อนนะฮะอันนี้เขาจะ top มาด้วยโทบิโกะเลยนะครับในความเข้าใจของเราคือโทบิโกะคืออันที่เม็ดใหญ่ๆที่มันเป็นไข่ปลาบินนะครับส่วนอันเล็กๆที่มันเป็นไข่กุ้งนั่นเองนะฮะก็ถ้าผิดถูกไงมาคอมเมนต์กันไว้นะฮะไซส์ข้าวนะครับมาดูไซส์ข้าวกันนะครับไซส์ข้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เอ่อปานกลางนะครับไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไป ข้าว feeling น่าจะเป็นข้าวญี่ปุ่นไซส์เอ่อธรรมดานะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีรสชาติหรือเปล่าเพราะรสชาติของซอสตรงนี้มันกลบนะมันจะเป็นความหวานของซอสขึ้นมาแล้วก็มีความกรุบของโทบิโกะด้านบนนิดนึงเนื้อนี่นุ่มนะฮะ มาถึงตากำลังตัวเองก่อนเลยนะครับก็มาตอนหิวๆแบบนี้นั่นเอง อันนี้เขาใช้คำว่าซูชิเนื้อลาวานะครับก็เป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ซอสและเครื่องปรุงอันเดียวกันอ๋อข้าวไม่เหมือนกันนะครับเขาจะใช้ข้าวแบบแบบนี้มานะครับเป็นเหมือนกับมีการปรุงข้าวมาด้วยเดี๋ยวลองมาดูว่าต่างกันยังไงบ้างนะฮะลาวาคืออะไรลาวาอยู่ข้างในข้าวใช่ไหมนั่นไงทะลักออกมานะมีมีมี เนื้อนุ่มนะแต่มีให้เคี้ยวแล้วก็มีความหอมจะสัมผัสได้ถึงความหวานแล้วก็มีความ spicy ชัดขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วรสชาติจะเข้มข้นขึ้นแต่ว่าเวลาเราสั่งแบบมี service charge เนี่ยถ้าเราไม่ได้เดินเองจริงๆเราจะเดินเองก็ได้นะฮะแต่ว่าเราจ่ายค่า service charge ไปแล้วไงในนั้นเนาะแต่ทีเนี้ยก็จะค่อนข้างใช้เวลาในการเสิร์ฟนิดนึงเพราะว่าเขาจะเหมือนกับรอทีเดียวแล้วก็มาเสิร์ฟนะฮะอันแรกนะครับนี่คือลิ้นพรีเมียมนะฮะอุ้ยทำไมมันไม่ค่อยมีเสียงฉ่าไฟแรงมากเลยนะแต่เสียงฉ่าไม่ค่อยมี อ่ะมีเสียงมีเสียงฉ่านิดนึงนะครับเนื่องจากอาจจะด้วยเสียงเพลงเขากลบนะครับเสียงเพลงค่อนข้างดังมากเลยนะครับด้านหลังเราก็หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์โอ้โหนี่ชุบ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 แบบนี้เลยนะฮะไฟแรงได้ดีมากนะครับการดูดควันเขาแบบรุนแรงมากเลยวันนี้เรามากินเป็นวันธรรมดาตอนกลางวันนั่นเองนะครับปริมาณคนก็ไม่เยอะมากเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองความสุกหลายๆแบบเดี๋ยวอย่างแรกขอกินแบบนี้ก่อนเลย ขอบคุณครับ หอมมีกลิ่นเนื้อนะครับเป็นเป็นกลิ่นเนื้อแต่ไม่ใช่กลิ่นคาวนะเป็นกลิ่นเนื้อที่ค่อนข้างชัดนะฮะมีความหอมขึ้นมาแล้วก็เป็นความเด้งนุ่มนะครับเด้งมีความเป็นสปริงสูงมากเลยนะฮะอันนี้เดาว่าน่าจะเป็นเกลือพริกไทยนะฮะเดี๋ยวลองตรงนี้ดูอ่ะอันนี้เกลือไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า เดี๋ยวลองดู อันนี้เป็นพริกไทยนะครับ ส่วนตัวยังไงก็ชอบเกลือพริกไทยอ่ะมันดึงมันดึงสัมผัสแล้วรสชาติออกมาแบบได้เต็มที่มากกว่าแต่ว่าต่อไปก็จะลองอันนี้ต่อนะฮะเป็นแจ่วนะครับลิ้นจิ้มแจ่วดีเลยอ่ะนี่คือเนื่องจากเขาเป็นร้านที่จับตลาดเนื้อไทยใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยน้ำจิ้มเขาเนี่ยมีความรสชาติเข้มข้นความไทยสะใจขึ้นมามากอืมเป็น feeling สุกี้อันนี้ feeling สุกี้หมูกระทะเลยนะแต่ว่ามันจะมีความเผ็ดมากกว่าน้ำจิ้มหมูกระทะนิดนึงแล้วก็อันนี้เราปรุงเพิ่มเข้าไปนะฮะ รู้แล้วทำไมอันนี้ไม่ออก <laughs> ก้นกลวงนะเดี๋ยวเราขอเกลือเขาใหม่นะฮะส่วนตัวก็นี่ขอเกลือใหม่มาแล้วนะฮะก็ โอ้เยอะนะฮะลมแรงจริงขนาดเกลือเมื่อกี้ยังปลิวเลยนะฮะเกลือพริกไทยนะอาจจะเยอะไปนิดนึง ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบบางทีไปกินเนื้อญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วแบบอาจจะไม่ได้อินรสชาติของเนื้อแบบ original มากๆแล้วต้องการน้ำจิ้มอ่ะที่นี่น้ำจิ้มดีนะครับบอกเลยอ่านี้คือ ribeye slice นะครับเราไม่กล้าพอที่จะสั่งสเต็กนะฮะเพราะว่าสเต็กมันก็จะเป็นชิ้นแบบนี้หนานะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเนื้อส่วนเดียวกันนะครับเป็น ribeye เหมือนกันแค่ต่างกันที่ความหนาบางนั่นเองนะฮะถ้ากินสเต็กอาจจะเท่ากับกินอันนี้สิบชิ้นก็ได้ไม่แน่ใจไม่ไม่กล้าขอดูความหนาเลยจริงไม่กล้าสั่งมานะเพราะว่าเดี๋ยวเราอยากชิมให้หลากหลายมากกว่านะฮะลายมันของเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลายมันที่แบบโอ้ เอ สี่ เอ ห้า อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งก็เวอร์ไปนะครับนี่คือหกเก้าเก้าบวกบวกอ้อแต่ว่าน้ำนะครับน้ำเนี่ยยังไม่ได้รวมไปในบุฟเฟ่ต์นะครับน้ำเนี่ยก็คือ refill สามสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับเบ็ดเสร็จมื้อนี้เนี่ยอยู่สุทธิทั้งหมดแปดร้อยแปดบาทนะครับนี่มันเปลี่ยนสีแล้วนะครับไฟแรงมากอย่าเผลอนะฮะเดี๋ยวแห้งเกินนะครับหืม ถ้ามีไข่ดิบนะบางกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับก็จะได้เป็น feeling ซุกี้ยากิ ribeye แล้วอะนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ อาหารเนี่ยจะใช้อุ้ยนุ่ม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 อาหารจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีนิดๆนะครับก็จะมาเสิร์ฟหลังจากที่เราสั่งไปอ่ะลงแต่เมื่อกี้ชิ้นเล็กแล้วเป็นส่วนติดมันตรงปลายเดี๋ยวเรามาลองดูว่าอันนี้จะรสชาติเป็นอย่างไรนะฮะเอาเกลือเหยาะลงไปแต่เกลือที่จะเป็นเกลือสีขาวธรรมดานะไม่ใช่ฮิมาลายันนะฮะ อืมกลิ่นเนื้อดีมากไม่เหม็นเลยคือนุ่มแบบมีให้เคี้ยวเนาะไม่ได้นุ่มแบบละลายไม่ไม่ได้ละลายหายไปแต่ว่านุ่มอ่ะนุ่มอ่ะเป็นเนื้อที่นุ่มเลยอะครับชามาแล้วเมื่อกี้ตอนกลับนี่ไฟขึ้นเลยนะฮะส่วนน้ำนะครับน้ำที่นี่นะครับเขาจะมีชามะนาวชาเขียวมะลิน้ำพันธุ์อัญชันเลมอนเก๊กฮวยแล้วก็น้ำเปล่านะครับมีน้ำเปล่าให้ด้วยนะครับแต่ว่าอยู่ใน refill เหมือนกันนะครับไม่ต้องซื้อแยกก็อันนี้ก็อัญชันมะนาว ดีตรงที่ไม่หวานจัดเกินไปนะครับแต่หวานนะหวานแล้วก็มีกลิ่นคือคือรสชาติเหมือนชามะนาวที่ไม่หวานมากอ่านั่นเองนะฮะโอ้นะครับว่าพอเรารีวิวของที่ชอบกินมันก็แบบเราก็ enjoy ครั้งนี้เดี๋ยวคนดูอยากให้จิ้มอะไรถ้าเป็นคุณนะครับลองคอมเมนต์มาว่าคุณจะกินแบบไหนหนึ่งคือกินเพียวสองคือกินแจ่วสามคือกินซุกี้สี่คือกินยากินิกุห้าคือเกลือพริกไทยครับสายไหนกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์มาดูกันเลยนะรอบนี้นะครับเราจะเอาริบอายจิ้มแจ่วนั่นเองนะเพราะว่าเราหาแจ่วในร้านยากินิกุที่เป็นเนื้อระดับความนุ่มแบบนี้ค่อนข้างยาก ดีไงมันนุ่มแต่ดีเนี่ยคือดีสมราคาอย่าเอาดีอันนี้ไปเทียบกับดี สองพันนึกออกไหมฮะไม่เหมือนกันต่อไปนี้มาแล้วนะครับก็คือซี่โครง A กับสันไหล่นะครับอันนี้คือซี่โครงนะครับอันนี้คือสันไหล่นั่นเองนะฮะมาลองชิมกันเอาอะไรก่อนดีสันไหล่ใช่ไหมนะครับเขาสไลด์มาแบบยังเย็นๆอยู่เลยนะฮะแบบนี้ลงไปสองอันเลยแล้วกันมันอยากเกาะติดกันนักมันสไลด์ไว้แป๊บนึงแล้วป่ะมันมีไม่งั้นมันไม่น่าจะติดตรงนี้นะอ่ะแล้วก็เอาอันนี้มาเทียบเลยนะฮะกำลังจะเอาซี่โครงเทียบกับสันไหล่นั่นเองนะฮะว่าส่วนของเนื้อเนี่ยจะต่างกันยังไงบ้างนะครับเสียงชามาแล้วจริงๆอ่ะถ้าสมมติอยากดูคลิปร้านไหนแล้วก็รู้สึกว่าร้านนั้นน่ากินแล้วก็ไม่รู้จะไปกินดีไหมอะไรเงี้ยแล้วแต่มันน่ากินอ่ะนะครับก็มาคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนะครับว่าอยากให้ผมไปรีวิวร้านไหนนะครับแต่ว่าเวลามาคอมเมนต์เนี่ยก็ให้เหมือนกับขายงานผมนิดนึงอ่ะเพราะว่าเวลาผมจะไปอ่ะผมก็ต้องอยากไปกินนึกออกไหมนะครับเพราะเราก็จ่ายตังค์กินเองนะครับเราก็อยากกินแล้วมันก็ต้องกินเต็มกระเพาะด้วยใช่ไหมเพราะหลากหลายเมนูดังนั้นเนี่ยต้องเป็นร้านที่แบบน่ากินนะครับถึงจะไปเนาะ นี่สันไหล่ใช่ไหมลืมง่ายจริงเลยนะครับนี่คือสาเหตุที่บางทีไม่กล้าติ๊กแล้วแบบให้มันมาเยอะๆเต็มโต๊ะนะครับเพราะลืมแน่นอนนะครับไม่ต้องสืบเลยว่าอะไรคืออะไรนะครับเราก็จะบอกคนดูได้แค่ว่าอันนี้เนื้อเนื้อเนื้อแล้วก็เนื้อนะโอเคอ่ะ นี่คือส่วนแรกเอาเกลือพริกไทยไปก่อนเลย อะไรนะสันไหล่นะสันไหล่ เป็นความนุ่มที่เด้งกลิ่นเนื้อหอมชัดมากขึ้นมาโรยเกลือหน่อยนี่ดึงรสชาติออกมาได้ดีมากแต่มันเคี้ยวไปปุ๊บมันจะมีความกล้ามเนื้อหน่อยแต่ยังคงความนุ่มอยู่นะฮะส่วนนี้ลองดูซี่โครงนะครับเอาเกลือพริกไทยโรยนิดนึงนะครับโรยง่ายดีนะครับเป็นกระปุกแบบนี้ก็โรยไม่ยากมากนะฮะใช้มือเดียวโรยได้เลย อันนี้จะเป็นความนุ่มเหนียวนะฮะมันจะมีเหนียวส่วนที่เป็นมันมันจะเป็นส่วนที่เป็นมันแบบนี้นะฮะมีความให้เคี้ยวแบบเหนียวนิดนึงแต่ว่าส่วนอื่นยังนุ่มอยู่แล้วก็หอมแบบอันนี้หอมกลิ่นเนื้อขึ้นมาชัดมาลองนี่ ยากินิกุอันนี้เป็นแบบ feel ญี่ปุ่น พอใส่น้ำมะนาวไปหน่อยแล้วก็ปรุงพริกกระเทียมแบบนี้มันมีมิติของรสชาติแล้วก็กลิ่นเพิ่มขึ้นเลยนะ ต่อไปนะครับอันนี้คือหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ซอสต้มยำนะครับเขามีซอสต้มยำกับซอสซอสกระเทียมนะฮะอันนี้เราสั่งเป็นซอสต้มยำมาอันนี้หนึ่งที่หมดเลยนะเวลาเราสั่งเนี่ยอันนี้คือหนึ่งที่ทั้งหมดนะฮะตัวใหญ่นะครับใหญ่เลยแหละดูดิเนี่ยนะครับแล้วก็เราสั่งแซลมอนซาชิมิมานะครับก็อยากบอกว่าก็อย่าคาดหวังซาชิมิแซลมอนมากจากในร้านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้อนั่นเองนะฮะแต่ว่าลายก็ไม่น่าเกลียดเลยนะฮะแค่การหั่นเขาอาจจะดูแปลกนิดนึงนะฮะป้ายวาซาบินิดนึงเดี๋ยวจิ้มโชยุ รสชาติและสัมผัสอะไรยังดีอยู่นะแต่คิโคแมนอันนี้จะเค็มมีความเด้งนะครับอาจจะไม่ได้ละมุนมันมากนะครับตัวมันอาจจะแบบไม่ได้เยอะแต่ว่าความหอมของแซลมอนก็ยังมีอยู่ นี่แหละให้ดูการ combo อย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวหอยแมงภู่อันนี้นะครับเขาจะมาเสิร์ฟพร้อมจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมระหว่างนี้ที่เรารอตัวหอยสุกนะครับเราก็สามารถกินแซลมอนซีฟู้ดได้เหมือนกันนะฮะ ซีฟู้ดเขามีความเค็มเปรี้ยวนำขึ้นมาตัดด้วยหวานนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มีความเผ็ดปานกลางไม่ได้เผ็ดเยอะมากนี่คือสภาพหลังจากที่เอาที่คีบคีบน้องหอยแมงภู่ออกมาจากฝานะครับอันนี้ก็คือความเละที่เราทำได้นั่นเองก็ความสามารถเรามีแค่นี้นะฮะ ซอสต้มยำหวานนะครับเป็นเป็นต้มยำเป็นกลิ่นของพริกแบบนี้พริกหวานนะครับแล้วก็มีความหวานขึ้นมาไม่ได้สไปซี่เยอะมากนะแต่ตัวหอยเนี่ยมีความสดนุ่มนะครับแล้วตรงขอบเนี่ยก็มีความเด้งให้นึกรสชาติต้มยำแบบนี้พิซซ่าหน้าต้มยำกุ้งอะนะครับกลิ่นจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่านี้มีความหวานกว่าเท่านั้นเอง อันนี้เราลองสั่งเมนูราคาล่างมาดูบ้างนะครับเพราะว่าอยากลองชิมดูบางอย่างนั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นไส้กรอกเนื้อกระเทียมนะเขาจะมีไส้กรอกเนื้อกระเทียมกับลมควันนะครับอันนี้จะมาค่อนข้างเร็วเพราะเหมือนกับเขาทำเตรียมเอาไว้ในตู้แล้วนั่นเองนะครับพนักงานก็แค่ไปแจ้งแล้วก็หยิบมานั่นเองแต่ว่าเมนูด้านบนเนี่ยเหมือนเขาจะสไลด์อีกจุดหนึ่งอ่ะไม่ได้อยู่ในตู้นะครับเดาเอานะนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อลูกเต๋านะครับก็มีครึ่งหนึ่งที่เหมือนกับหมักมานะฮะอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้หมักหรือหรือหมักหมดแต่ว่ามันไม่ทั่วหรือไงเนื้อลูกเต๋าตอนนั้นเห็นพี่บุ้งกินนะครับเขาแบบคือแต่ก่อนเราสมัยนู้นเลยนะเรารู้สึกว่าเนื้อเนี่ยมันต้องกินสุกนะสมัยยังไม่รู้อะไรอ่ะก็พยายามกลับมาให้ครบทุกด้านแต่ว่าตอนนั้นที่มากินกับบุ้ง Close to Heaven นะฮะเขาก็เทลงไปนะจานใหญ่ๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้เราก็จะเป็นซี่โครงหมูหมักซอสนะฮะ อู้ไส้กรอกมันงอไส้กรอกมันงอต้องอย่าเผลอนะฮะไฟที่แรงใช้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นี่นี่เห็นปะ มันงอโก่งมาแบบนี้เลยนะครับอ๋อตรงเนี้ยมันตึงไงนะครับมันมันหดมันก็เลยดึงให้มันเกิดการงอขึ้นนะครับแต่เราก็ยังคงกลับไอ้นี่อยู่ดีแหละฝั่งเดียวคงไม่ได้นะเดี๋ยวต้องลองแล้วก็อันนี้คือซี่โครงหมูหมักซอสนะครับซอสอะไรอ่ะมันซอสพริกไทยอ่ะมีพริกไทยสีแบบเนี้ยหมูต้องกินให้สุกๆงั้นใส่ไปก่อนเลยนะครับเพราะว่ายิ่งเป็นส่วนซี่โครงที่มีกระดูกแบบนี้น่าจะต้องย่างนานหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวต้องมาดูกันเพราะว่านี้บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะไฟเขาก็ค่อนข้างแรงใช้ได้เลยนะครับ มีโมเมนต์เต็มเตากับเขาเหมือนกันนะฮะตอนนี้เรายังขาดสันนอกสไลด์กับใบพายพรีเมียมนะฮะเราไม่กล้าติ๊กเพิ่มไปเดี๋ยวมันมาเยอะเดี๋ยวเตือนน้องพนักงานว่ามันหดแบบนี้เลยอะนะครับมันจริงๆเราชอบไส้กรอกที่มันมีความไอเนี่ยหนังด้านนอกกรอบๆอะดูดิมันอากาศเย็นจนมันเป็นไขเร็วมากเลยอะอันเนี้ย เหมือนกินสเต็กไส้กรอกเลยไม่กัดฟันพูดนะแต่มันติดฟันหน้าอยู่เนื้อแน่นหนักมีกลิ่นของเนื้อคลุ้งขึ้นมาชัดมากไม่ได้กลิ่นเหม็นเลย อืมแล้วหนังก็กรอบมีความหอมการลมควันแล้วก็มีกลิ่นกระเทียมขึ้นมาด้วย นี่คือเนื้อเต๋า เป็นการกินแบบหลากหลายความสุขมากๆเลย ลองชิมอะไรดีอ่ะเนื้อเต๋าเกลือพริกไทยเหรอ จริงๆเนื้อเต๋าเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากกินความสุกแบบ แบบสเต็กอะนะฮะแต่ไม่อยากสั่งสเต็กเต็มชิ้น อ่ามาแล้วเห็นปะ เหมือนกินสเต็กอะเพราะมีความหนาได้เคี้ยว นุ่มแต่เคี้ยวขาดจะขาดอะเคี้ยวนานหน่อยชิ้นเล็กๆก็จะนุ่มกว่าหน่อย วันนี้ใบพายหมดนะฮะก็ได้สันนอกมาแบบนี้ลายสวยมากเลยนะครับสันนอกจริงสวยกว่าริบอายอีกแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูความนุ่มเดี๋ยวรอตอนนี้เดี๋ยวรอเตาว่างก่อนเคลียร์เนื้อเต่าก่อนเนื้อเต่าจานนึงนี่เยอะเหมือนกันนะสเต็กชิ้นนึงเลยแหละนะ ตอนนี้อยากจะบอกว่าเอามาก <laughs> แล้วมันเป็นแอร์แบบแอร์ห้างไงนะครับน่าจะแอร์ห้างนะครับดังนั้นไม่สามารถรีแอร์ได้นะฮะเพราะเป็นร้านที่อยู่ในห้างแบบนี้นะฮะอันนี้สันนอกนะครับโอ้ลายสวยใช่ไหมใช้ได้ ความแปลกของตัวเราเองที่นี่อย่างนะครับคือเรากินแต่น้ำจิ้มแจ่วเราบอกตรงนะกินน้ำจิ้มแจ่วเยอะมากนี่หดไปเยอะมากนะครับปกติเป็นคนชอบแบบรสชาติ original เกลือพริกไทยใช่ไหมแต่ว่านี่แบบ กินจิ้มแจ่วเพลินมากเลยซี่โครงเนี่ยเป็นตัวยากเพราะว่าด้วยความที่เขาหนาเนี่ยต้องพลิกไปพลิกมาแล้ววางพิงกันเพื่อให้เขาสุกทั้งหมดให้ได้นะอันนี้น่าจะได้แล้วน่าจะร้อนแน่เลยนะฮะวันนี้ก็ไม่อยากเปิดมือเช่นเคยแต่ว่าเรามาลองดูว่าเราจะกินมันได้ไหมนะฮะแบบไม่ไม่เปิดมือนะนี่คือซี่โครง อ้า ร้อน การกินแบบนี้อย่าเลียนแบบนะเพราะว่าเนื่องจากซี่โครงอันนี้มันเล็กนะฮะแล้วปากผมมันใหญ่ผมก็เลย กินเข้าไปแล้วก็เอากระดูกออกมา <laughs> ซี่โครงนุ่ม นุ่มเด้งนะครับเด้งทั้งส่วนของมันนะแล้วก็เป็นส่วนของหมูที่ติดกับซี่โครงแล้วก็มี ความหวานอ่อนๆออกมานะครับของซอสที่หมักนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบสไตล์บาร์บีคิวมากเท่าไหร่อุ้ยสันนอกสันนอก ไอ้ย่านานไปนานไปนิดนึงนะฮะหนึ่งที่ที่นี่เขาจะเสิร์ฟ portion ค่อนข้างไม่ใหญ่มากแต่ก็ใหญ่อยู่นะฮะไม่ไม่ได้ถึงกับเป็น portion size เล็กนะฮะแต่ทุกวันนี้ก็เพราะเราเหมือนหดขนาดเหลือไซส์ที่แบบออกแบบมาให้สำหรับกินพรีเมียมเมนูได้ใกล้เคียงใกล้ครบแล้วก็อิ่มพอดีนะฮะนี่สันนอกบอกเลยว่ามันน่าจะต้อง มีความแข็งฝั่งนี้แน่นอนเลยเพราะว่ามันก็สักสักพักหนึ่งแล้วนะฮะหมายถึงมันมันมัน overcook มาหน่อยนึงอะ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะฮะเพราะว่า ขนาดเรา overcook เนี่ย ยังมีความนุ่มใกล้เคียงกับ ribeye แล้วก็ แต่มันมีความเนื้อให้เคี้ยวมากขึ้นนิดนึงแต่ไม่เหนียวนะฮะตอนนี้เรากำลังเข้ามาสู่โหมดของหวานแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ต่อให้เรากินเสร็จแล้วเราจะไม่ปล่อยให้เขาเก็บเตาแน่นอนเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ยังสามารถทำให้ร่างกายเราอบอุ่นอยู่ได้ในช่วงนี้นะฮะโอ้หนาวมากจริงๆนะฮะของหวานของเขาเนี่ยนะครับมาดูในใบนี้ก็จะมีทองหยอดเม็ดขนุนแตงโมเฉาก๊วยนมสดแล้วก็ไอศครีมหกรสชาติเนี่ยหนึ่งท่านต่อหนึ่งถ้วยนะฮะอันนี้เราก็สั่งมาเนื่องจากเราเนี่ยหากินของพวกนี้ไม่ได้บ่อยนะในช่วงนี้เราก็เลยขอลองชิมทองหยอดกับเม็ดขนุนนั่นเองนะฮะก็น่าจะรสชาติ basic พื้นฐานแหละแต่ว่าจริงๆตรงนี้นะครับสำหรับเมนูล่างเราสามารถหยิบได้เลยที่ตู้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเราสามารถสั่งได้นะครับดูอภิสิทธิ์ชนยังไงไม่รู้นะฮะจ่าย service charge ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าเขาก็มีเอาไว้เพื่อน่าจะเป็นเนื้อบางหมวดนะที่ที่ต้องสไลด์ข้างในครัวเขาก็เลยแบบแยกเอาไว้นั่นเองนะฮะ ไม่หนาวนะแต่นี่มันหวานขนลุกเลยไม่ได้กินทองหยอดมาหลายปีมากๆอะครับ เนื้อนุ่มมีความกัดเข้าไปแล้วมีความสักๆนิดนึงนะกระจายออกมาแล้วก็หวานอู้หวานเลย อันนี้เป็นเม็ดขนุนนะครับเม็ดขนุนเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ทำมาจากเม็ดขนุนนะถ้าเราเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเขาน่าจะทำมาจากถั่วนะฮะแต่รูปร่างมันคล้ายเม็ดขนุนนะฮะ มันก็เลยเรียกว่าเม็ดขนุนหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจ ตอนเด็กนะกินอยู่อย่างเดียวคือทองหยอดว่าเม็ดขนุนรู้สึกมันแข็ง แล้วรู้สึกว่ามันน่ากลัวไม่รู้ทำไมแล้วก็ทองหยิบก็ไม่กินทองหยิบก็รู้สึกน่ากลัวพอกินปุ๊บเออมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับทองหยอดเลยนะฮะแต่ว่าทองทองหยอดจะกินประจำแต่เนี้ยมันแข็งกว่าจริงๆอ่ะเนื้อข้างในมันคล้ายๆลูกชุบที่หนักแน่นแน่นแน่นมากแล้วด้านนอกมันเคลือบด้วยความหวานคล้ายทองหยอดสอดไส้ถั่วหนาวถึงขนาดผมอังไฟอย่างเงี้ยแค่อุ่นไม่ร้อนนะ แต่ถ้าร้านอื่นไม่ได้นะโอ้โหอยู่ใกล้ๆตายนะครับอันนี้เป็นเฉาก๊วยนมสดอืมมีไอเนี้ยน่าเป็นน้ำตาลนมสดเขาสีเป็นสีกาแฟกาแฟ ดันกินหลังทองหยอด <laughs> พอกินหลังทองหยอดปุ๊บนะความหวานไม่รู้สึกอะไรแล้วนะ เอาใหม่ คือผมไม่เชื่อลิ้นตัวเองเลยจริงๆหลังจากที่กินทองหยอดต่อให้ล้างด้วยน้ำเปล่าไปแล้วแต่ว่าถ้าจะให้บอกตอนนี้นะก็คือมันหวานอ่อนๆส่วนเฉาก๊วยเนี่ยเนื้อค่อนข้างเป็นวุ้นไปเลยไม่ได้หนึบนะฮะ มันเป็นวุ้นเด้งๆแบบเคี้ยวขาดง่ายไปเลยนะฮะ กลิ่นหญ้าของความเป็นเฉาก๊วยอ่ะเฉาก๊วยมันเป็นหญ้าชนิดหนึ่งเนาะมันมันมีความหอมเฉาก๊วยชัดเจนมาก สุดท้ายไอติมเราเลือกเป็นรสชาตินมสดมาโอ้ยมือสั่นแล้วตอนนี้ โอ้ย เป็น homemade สหกรณ์โคนมบ้านบึงนะครับบ้านบึง Dairy Dairy Cooperative โอ้ยหนาวเนื้อไอติมอุ้ยเนียนเนื้อเนียนไม่มีความเป็นเกล็ดน้ำแข็ง อืมนมแบบนมนมบอกเลยเมย์ไม่กินเพราะว่า นมเมย์เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกลิ่นนมที่มันจัดมากอันเนี้ยหวานมันนม นมนม ส่วนสำหรับเราวันนี้ก็ต้องขอลาคนดูไปก่อนสุดท้ายก็ขอโปรโมทว่าคือมันหนาว สุดท้ายขอโปรโมทว่าถ้าใครอยากให้เราดูแลเรื่องลดน้ำหนักเฉพาะบุคคลนะครับก็ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี ของเรากับเมย์ได้นะครับหรือฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องลายแทงไว้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ของผมก็คือ เอ เอส เอ เค ยู อาร์ เอ เจ ไอ อาร์ เอ เอส เอ เค อาซาคุระจิรศักดิ์อาซาคุระเนี่ยมาจากการ์ตูนที่ชื่อชาแมนชาแมนคิงนะอาซากุระเป็นนามสกุลของพระเอกนั่นเองนะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ของเมย์นะครับ M E L O M O M A Y เมโลโมเมนั่นเองอุ้ยหนาว ข้อดีของการมีไขมันสูงในร่างกายนะครับคือมันช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกาย แบบนี้แอร์มันตกตรงนี้เลยสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องลายแทงเอาไว้เออลืมสรุปเลยนะฮะร้านนี้ก็คือถือว่าเป็นร้านที่ราคาแปดร้อยแปดบาทอันนี้คือสุทธิแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากมากินเนื้อไทยที่คุณภาพดีผมบอกเลยคุณภาพดีแล้วก็จิ้มแจ่วก็น้ำจิ้มแจ่วรสชาติดีเลยเป็นร้านหนึ่งที่ได้รสชาติ feeling แบบไทยๆเลยหรือจะกินกับเกลือพริกไทยก็ได้แล้วเนื้อเนี่ยไม่ได้ลายมันจ๋าแต่ว่านุ่มนะฮะเนื้อหลายๆอย่างของเขาในราคาพรีเมียมนุ่มมากเจอใหม่ทุกวันศุกร์กับวันอังคารตอนโอ้ยขอโทษนะฮะมันอาจจะปิดคลิปแบบแปลกๆนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วเจอกันละกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ